มาไม่เรียกพี่ต้องไปกินมา
สวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ก็
พี่ก๊อฟอยู่ไหนอ่ะ
แม่กับน้องก็มาถึงบ้านแล้วนะครับทุกท่าน
อยู่ในห้องไงไปมาเรียก
ตอนนี้เราก็จะมากินหมูกระทะกันนะครับ นี่
โอ้ย
เผาไข่เจียว
ไอ้ยังให้แบ่ง
อันนี้ขอบคุณคุณแม่นุชลานะครับนะฮะ
ปูนขาวเด้สิโฮยเดี๋ยวกินข้าวแล้วจังสิโฮย
วันนี้หมูกระทะกัน
<laughs> กอบคุดล่องใหญ่โพดว่าหันรถมื้อเช้ารถสำล้อขับรถมาตกล่องตาบ่มื่นเบิ่งเนี่ยบ่
ลองยังลองสับเก่านะ
ก็ยาเขาเลย
ล่องซ้ำเก่าหั่นแหละ
ก็ยาเขาเขาเบิ่งเองเนาะ
เขาแอบกัน บ่แอบเนาะ
เขาอันบ่เลี้ยวเบิ่งนะคะพากันตกล่อง
ไว้คือเก่า อย่าลงขาดหัว เอออย่าลง อย่าลง
แต่อันใดหัวมันบ่ขาดนะ อันใดหางขาดนะ
โอ้
แล้วก็อยู่นี่
อันใดตีนขาดนะ
อีก3 เดือน
อยู่นี่อีก3 เดือนแล้วก็ย้ายออกไป
อืมอ่ะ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 
แล้วไอ้ก็ง่ายเอาละ
โอ้ย
นะครับทุกคน
มีเงิน
มาเด้
บาทมาหาโอ้โห
อ ปีหน้า ขึ้นบ้านใหม่เดียวกันแล้วที่นั่งเครื่องมาแล้ว
บ่ปีนะปีนี้แล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่เดียวกันแล้วถึงกลับมา
บ้านนี้มีขายบ่
นี่ พอไป survey ดูเปิดร้านใหม่เขาดู
ปีนี้
นี่ไปสเก็ตเอาเนี่ยฮะ คนละครึ่ง
ถามเขาแล้วสแกนคนละครึ่งได้อยู่ปะ
แมทละข้างแมทนี่ละข้างโอ้ เม็ดหอยยังใครคุมหาแมทอยู่ หนาวดิ หนาวดิหนาวดีมือเศร้าหนาวเว้ย
เมื่อไหร่ว่าบ่หนาวเด้วัดค่ำมาวัดหนาววัดที่นี่
อืม
อืม
หนาวโหดหนาวเรือ
เพราะว่ามันเริ่มแดดแล้วเนาะ
อืม ไอหมูย่อยอีกแล้ว
อืม
แซ่บอยู่
อร่อยทุกคนอร่อย
มันเป็นยาแก้อันแพ้นะยาไอ้นี่แพ้นะ
มีอยู่ของ อันนั้นแหละ
ยาที่เขาหมอมาไหม
พอหมอกินมาแล้วมันหายมา10 มื้อนึง
อร่อยก็บ่เห็นแม่
ก็ บอกยาตัวเก่าเป็น
ข่อยก็บ่ค่อยป่วยบ่ค่อยหยังเลย
บ่อันนั้นบ่อะไร
แม่บ่ได้ป่วยแต่ว่าอากาศมันเย็นเอาหมวกตัวหัวปั๊บขี้มูกมันออก คันงูดำแพ้อากาศมันปรับเขาท่าน
บ่ข่อยบ่เป็นหยัง
แต่พ่อใครก็ชอบเดินนี่ก็เป็นแต่แท้
หนูก็ติดไอซื่อดอกติดเจ้าพ่อเจ้า
อืม
ไม่เอาเดี๋ยวดูด้วย
อืม
เอา
พี่เบียร์กินข้าวกับอะไรเหรอ
ไข่ใช่ไหม
กินไหมใครนะ กินไหม
ไม่อ่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
หน้าถึงจะมีกะดี ของห่วง แต่ว่าอันนี้คืออย่างดีเลย แต่ของเขามันเหลือแต่ตัวพ่นจมูกแล้ว
กินไข่อีกแล้ว
ได้พ่นจมูกอีกแล้ว
คือว่ายาที่ว่า
แม่มีน้ำกินไหมอ่ะ
น้ำในร่างน้ำกินนะ
บ่ มีหมอให้นะเขาบ่ได้อันนี้เขาบ่ได้เขียนซื้อยาให้
เอากับเม็ดยาที่เป็นหมออันคลินิกเขาเบิ่ง
กินหมดแล้ว กินหมดแล้ว
เอาเม็ดยา
กินหมดแล้วมีแต่ตัวพ่นน่ะดีตัวพ่นจมูกนะขี้มูกบ่ค่อยเยอะ
กินก่อนข่าวปะเนี่ยเอ้าเนี่ย
เออกินก่อนเขา ตัวนี้ก็ดีคล้ายๆกันเลยเม็ดยานะคล้ายๆกับตัวนี้ได้เบิ่งเนี่ย เออคล้ายกับตัวนี้แหละแต่ว่าเม็ดใหญ่กว่านี้
อืม
เม็ดยามันคือเราไม่ต้องมดนะเวลาจะของเองอีกแล้วมันน่า เอาแม่
เด้
นี่คืออะไรเหรอแม่
ทางคุณเด้เพิ่งเปลี่ยน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
กินน้ำจ้ะ
อะไรร่างคุณเด้เพิ่งเปลี่ยนร่างนะ
หนาว
มะนาวเป็นไดเฮ็ดเวียก
เออ
มีมอ
ใส่
หน้าใส่ยังหนาวพี่น้อง
เสือกันยาวสองตัวเนี่ย เป็นหมวกไปเจ็บหู หัวหวยนะหัวมันก็เป็นหมวกอะไรก็ได้
เมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเย็นครับนะ
ใจเย็น เจ้าบาทพอขวดเจ้าบาท
56
มันก็บ่แพงก็ถือ
ถึงแล้วเหรอ
ราคาทั่วไปเขาขาย56
อยู่ เออข้างหน้านะขายหาที่มา
อันนี้เขาไปคิดว่า
ยามันหมดแล้วแม่
ร้านเขารู้
เขาใจเย็นมาเลยครับ
เย็นเขาใส่ตู้แช่
เย็น
อ๋อ
เขาใส่ตู้เย็นเขาแหละตู้เย็นนั่น
ของลายปะ
อ๋อมันจะอย่างนั้น
รับคนละครึ่งนี่ปะ
เขารับอยู่
รักคนร้านเก่าร้านไหนๆกันรัก คนละครึ่งแล้วก็ ภาษารัฐ
เมื่อเช้านี่เขาไปซื้อหยังซื้อน้ำมันพืชซื้อหยังก็ได้ที่ว่ามูลค่า50เขาแถมกะละมังแถมกระเป๋าแถมถ้วยแถมหยังนะ
โอ้ คือว่าบอกสองซื้อน้ำยาล้างจานล้างจานมืดคือบอกว่าผมสั่ง
เขาเปิดงานเมื่อเช้านี่เด้
เขาบอก
อืม
เอาเขาบอกสองมาผมก็ลืมข้าวว่าเขาเฮ้ยเขาพบหมดว่าแถมหันแถมนี้สารแล้วเป็นหมูจักแล้วจากมาซื้อแถมก็ไม่ล้างถ้วย น้ำยาล้างจาน
จักแหละ
ยาล้างจานมืด
แสดงว่าเขาบ่ได้บอกผู้ใหญ่ขอประกาศเนาะ
บดบอก
ผู้ใหญ่ล้อมผู้ใหญ่เอกประกาศเนาะ เขา
เออ
ซื้อ
นั่งข้างอาเบียงอะไร
ที่นะ
แล้วก็
หนาวมั้
โอ้ย
แกกินยังเม็ดยังเม็ด
ไม่ต้อง
ยังเม็ด อืม
แล้วเรามาซื้อที่นี่อยู่
มันจาม
ผมว่า
มันขั้นไปเพดาน
นั่นแหละเขากินนะเขากินยาตัวที่หมอให้นะโอเคอยู่บ่ค่อย
มันแสบมันแสบมุดดามันขั้นนี่ขนาดมันขี้ขั้นไปเพดานขั้นนี่ไง
ถูกต้องแล้วนอนไผนอนมันอยู่แต่
แต่หัวเย็นนะบ่ได้เลยอัน
ว่าเย็นไม่ได้มาเนี่ย
หนูกินก็อยู่
เมื่อคืนนะเอาอันผ้าห่มออกจากหัวมันร้อนเนาะเอาออกนะหัวเย็น
หัวจิ๊กหัวแม่นะ
เขาก็เลย
มันไม่ยัน
ต้องแอร์
ยาแม่เพิ่นฮอดเพิ่นหนหวยแม่บ่ห่มจิ๊กหัวอ้วนหัวหัวมันใหม่
หนาว12องศาพากันนอนเปิดแอร์
บ่ห่มพื้นนั่นบ่ซักไปเลยนะมาแรงเลยแบ่งบ่คนละผืนมันมาใกล้ก็เดินใหม่ๆเด้อมาแรง
มืดหลาย
ไปแอมอ่ะ
เปิดแอร์
12องศานอนเปิดแอร์นะป้าเขามืดหลาย
อ่า
มันว่ามันร้อนเบียร์จะว่าจังไดจ้ะแม่นั่นก็ห่มสองพื้นแล้วก็ห่มใส่งงงงมันร้อนแม่หายใจไม่ออกมันร้อน
แต่ นอนอยู่ในห้องโล่งๆ
ว้าว
ก็ยังธรรมดาอยู่อันนี้พักกันเปิดแอร์นอนอยู่
เนื้อหมูหรือเนื้อไก่ เนื้อหมู
ค่อยเหงือดไหล
มันเชื่ออะไรมันนั่นแม่ลูกมาปิดมันบ่ยานออกมันร้อนมันหายใจบ่ออกมันเปียกเหือมันก็เปียกอีเหือมันน่ะเมื่อคืนเลยนะ
น้ำผมผ่าบางๆกันเนาะ
มันนี่
ไม่กินไหมนี่เส้นนะ
มันนี่มันมาหมุนมาห่มผ้ากับเฮามันยันเฮาออกเฮาผ้าห่มออกจากมันเฮาห่มผู้เดียว
กินไหม ไปเอาจานมาไปเอาจานกับพ่อมา
เพื่อผมเมื่อมาบายปกติมันเย็นจ้อยจ้อยนอนก็นอนคุณคืนน้ำหนัก
มันบ่เห็นคือ พอตีน
จับดีๆเดี๋ยวมันร่วงแตก
มวยคู่เอก เอาซ่อมมาด้วยซ่อมกับช้อนนะ
คันคอนั่นแหละมันนั่นแหละคัน
พอ มาเร็วๆใหม่ได้แล้วนี่ ได้ดินสอแล้วว่าม้วนๆเด้อ
เก็บดีๆเด้อ
ดินสออยู่บนเด้ออยู่ข้างในเด้อ
แล้ว ซอสีนะ
ตอนนั้นหมู่บ้านนี่ซื้อเลยเด้
บอสดินสอเขียนอะไรนี่นะ
ดินสอสีนะเก็บมาหมดไหมเอาไปด้วยนะ เอามาด้วยไหม
เอาไปโรงเรียนนำบ่
มือคุณเอาไปคุณเอาซื้อไปหมุนนิดงานนิดละ ไอ้เจ๊นั่นว่าว่าอีบ่บาสีบ่
กินน้ำปลาบ่
ไม่เอาไปกินพรุ่งนี้ด้วยไหมนี่ค่ะข้าวไข่เจียวเนี่ย
โอเค
เอาไปโรงเรียนเนาะพรุ่งนี้เนาะ
เอา ข้าวที่โรงเรียนไม่เห็นอร่อย
เออแล้วปีแล้วมึงตั้งแต่มึงเขาอนุบาลละ
เดี๋ยวไปเรียนโรงเรียนครูโรงเรียนเขตคนไป ข้าวโรงเรียนเขตอร่อยนะ
โรงเรียนประจำเนาะ
ไปเรียนโรงเรียนประจำข้าวโรงเรียนประจำอร่อยมากเลยมีอาหารครบห้าหมู่ด้วย
คืออะไรเหรอ
ไปไหมล่ะแบบ
คืออะไรอ่ะ
ปีหนึ่งอ่ะเจอแม่สองครั้งอ่ะเอาไปไหมไปไหม
ไม่
หรือไปอยู่โรงเรียนประจำเลย
พี่เบียร์ไปหาทุกเดือนเลย
ไม่
ไปมาไปนั่งฝั่งนี้มา
มันไม่ขโมยเดาอีก
ไป ไป
จะเดิน
นี่ไงเก้าอี้พี่แบงค์ไปเลย
อืม นั่งนี่นั่งนี่มา นั่งนี่
ไปใส่ซอสลงไป
นั่งนี่เลย
มันไหม
อืม นั่งยาว
มาเด้อคนกินข้าวกันนะครับ มาเด้อ
ผ่าเนี่ยเธอหนึ่งเดียวเสร็จนะผ่า